สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของบ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวบ่าวท๊อปจะพาเพื่อนๆมาชมไม้ตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในตระกูล alocasia นะครับที่มีลักษณะเด่นและมีความสวยตระการตานะครับด้วยความที่เขาฟอร์มใหญ่นะครับเขาจึงมีความอลังการในตัวนะครับไม้ต้นนี้นะครับจะเป็นไม้อะไรเดี๋ยวไปชมกันครับ อ่านี่ไงครับเพื่อนๆ ต้นที่เราจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่เลยนะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆนี่อลังการมากนะครับตัวนี้นะครับ เป็นไม้ที่ชื่อว่าบอนกระดาดก้านทองนะครับทำไมถึงชื่อว่าบอนกระดาดก้านทองเพื่อนๆก็สังเกตดูที่ก้านของเขานะครับจะมีลักษณะสีทองอลามเลยนะครับ นี่ยิ่งเขา ได้แสงแดดเยอะๆนะครับก้านเขาก็จะทองเยอะนะครับ นี่แล้วก็พื้นใบนะครับลักษณะพื้นใบเป็นสีเขียวแล้วก็ กระดูกของใบนะครับเป็นสีทองนะครับเนี่ย นี่ก้านสีทองนะครับกระดูกใบสีทองชัดเจนตัดกับพื้นของใบสีเขียวนะครับ นี่ลงตัวมากนะครับสวยงามนะครับตัวนี้นะครับอ่านี่หูใบนะครับ หูใบลึกมากนะครับหูใบลึกมากถึงสะดือเลย อ่าถ้าเป็นช้างจะไม่ถึงนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็จะไม่รอช้านะครับเดี๋ยวไปพบกับเจ้าของสวนเดี๋ยวให้พี่เจ๋งมาแนะนำให้เราได้ทราบนะครับว่าบอนก้านทองนะครับมันเลี้ยงยังไงนะครับเดี๋ยวไปพบกับพี่เจ๋งกันครับ สวัสดีครับพี่เจ๋งครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาขอความรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่
ครับ
หลังจากที่ลง อี พี ที่แล้วไปนะครับเพื่อนๆทักเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับว่าอู้บอนอะไรสีก้านสีทองอยากเห็นจังอยากเห็นจริงๆนะครับก็เลยต้องมาทำ อี พี ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับพี่
ครับ
อ่าต้นนี้พี่ปลูกมากี่เดือนแล้วครับพี่
ก็ต้นเนี้ยประมาณห้าหกเดือนครับ
ห้าหกเดือนเพื่อนๆดูนะครับ ใหญ่มากพี่เจ๋งเทียบยืนเทียบหน่อยครับพี่ เนี่ย โอ้โห
สีสันสดใส
ใหญ่ใหญ่จริงๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหหกเดือนใหญ่ขนาดนี้เลยใช่ไหมพี่
<laughs> ครับ ทีนี้มันมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม
อืม
ดินที่ใช้ แล้วก็การเลี้ยงการดูแลเอาใจใส่ของแต่แต่ละคนด้วยนะครับ
อ๋อครับแล้วพี่ได้มาตอนนั้นไซส์ไหนครับพี่
ก็ประมาณนะครับ
อ๋อนี่
ไซส์ประมาณนี้ตอนนั้นได้มาสามพันห้าร้อย ไซส์ขนาดนี้นะ
อ๋อ ครับ
ก็คือแดดร้อยมาละ ครับ
อืมโอ้นี่
อ่า
มีต้นเล็กด้วยเนี่ยฮะ
ครับ
นี่ ตอนเล็กก้านมันก็ไม่ได้ทองมากนะพี่เนาะ
ครับ
ก็จะเป็นใสๆอ่าแต่แต่ก็จะมีสีเหลืองๆอยู่นะครับ
ครับ
แล้วเราเลี้ยงยังไงให้มันเป็นก้านสีทองแบบนี้หรือว่าโตขึ้นมาแล้วมันเป็นก้านสีทองเองครับพี่
ก็ที่ที่เลี้ยงมาครับ ถ้าถ้าเราออกแดดนะครับ ออกแดดไม้ด่างเนี้ย
ครับ ครับ
ยิ่งออกแดดได้รับแสงรับแดด
ครับ
นะครับ มันก็จะออกลาย ดูนะครับ
อืม
ส่วนใบไหนที่ว่ามันเพิ่งออกมาหรือว่าอยู่ในร่มอยู่นะครับ
อ๋อนี่ไง
สีสันมันก็ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่
อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับนี่
ครับ
นี่ใบพวกนี้นะครับอยู่ด้านนอกเพื่อนๆจะเห็นว่าอ่าพี่เจ๋งเลี้ยงใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วก็ใบไหนที่มันอยู่ในโซนด้านนอกนะครับเนี่ยด้านนอก สีทองค่อนข้างจะกัดเยอะเลยนะครับเหมือนใบนี้นะครับทองเยอะเลยแล้วก็ใบนี้นะครับกระดูก ใบค่อนข้างจะชัดเจนนะครับสีทองชัดเจนส่วนใบนี้นะครับเนี่ยอยู่ด้านในเนาะพี่
ครับ
เนี่ย กระดูกกระดูกก็ยังไม่ค่อยทองเท่าไหร่นะครับ อ๋อแสดงว่าไม้ไม้ตัวนี้ชอบแดด
ใบ แดดแดดดีครับ
อ๋อ
แดดดีเลี้ยงได้เลยไม่ต้องกลัวใบ
อืมพี่
ใบจะขาดจะหลุดจะลุ่ย
อืม
แล้วก็ใบใบถ้ายิ่งแก่เนี่ยก็ยิ่งจะกัดสีนะครับจะเหลืองทั้งใบเลย
อ๋อ
ถ้าสังเกตยิ่งแก่ยิ่งกัดสี
ครับ
นะครับ
อืมตัวนี้เขาก็จะเป็นอ่าทองทองเนาะพื้นก็จะทองทองจะไม่ไม่ค่อยเหมือนเพชรเจ็ดสีใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ เกือบ อ่าไม่ใช่ครับเพชรเจ็ดสีมันจะมีลายบนหน้าใบ
อ๋อเป็นลายอ่าเดี๋ยวพาไปดูเพชรเจ็ดสีอีกทีหนึ่งนะครับจริงหรือเปล่าพี่ที่เขาบอกว่าบอนกระดาดก้านทองเนี่ยมันให้ลูกยาก
ครับ ก็ยากนะครับต้นต้นเนี่ยถ้าเทียบกับพวกช้างช้างขาวช้างเหลืองเนี่ยก็เกือบจะเท่าตัวเลย
ใช่ไหม อืม
เพิ่งเพิ่งจะเห็น
อืม
นะเพิ่งจะเห็นมี
เนี่ย
มีขึ้นมานอนหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ที่มาถ่ายยังไม่มีหน่อเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้นี่แทงขึ้นมาแล้ว
ครับ
อ่าแต่พูดถึงว่ามันให้ยากจริงหรือเปล่ามันมันก็ให้อยู่เนาะพี่เนาะ
ให้ครับแต่แต่บางบางสวนเป็นปีนะ
แต่ว่ามันไม่ดก
เป็นปีก็ไม่มีหน่อนะครับ
อืม อ๋อ
ผมว่าอยู่อยู่ที่สภาพแวดล้อมอยู่ที่ดิน ดินด้วยนะผมว่าก็ดินก็มีส่วน
อืม
นะครับแต่เราก็ไม่ได้ใช้ดินอะไรเนี่ยครับก็คือแค่แกบ
อ๋อ เดี๋ยว
ที่แกบที่กรวด
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมใน อี พี หน้าเนาะเดี๋ยวจะถ่ายเกี่ยวกับเรื่องดินของพี่เจ๋งให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าอ่าดินแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ <coughs> เนี่ย อืมนี่ข้อแตกต่างที่บ่าวท็อปเห็นเลยนะครับระหว่างบอนกระดาดก้านทองกับบอนเพชรเจ็ดสีนะครับบอนก้านทองนะครับก้านเขาก็จะเป็นสีทองนะครับสีทองจะไม่ค่อยมีลายเขียวนะครับมีแต่ก็ไม่เยอะนะครับ มีแต่ก็ไม่เยอะหลักๆจะเป็นสีทองซะมากกว่านะครับส่วนเพชรเจ็ดสีนะครับเขาก็จะ ก้านนะครับใบเขาก็จะมีลายเขียวทองเยอะกว่าตัวนี้นะครับมีสีสันเยอะกว่าบอนกระดาดก้านทองนะครับ โอ้ตัวนี้ฟอร์มใหญ่มากนะครับ ตัวนี้พี่พี่เจ๋งมีจำนวนไหมครับนี่
พอพอมีครับรุ่นรุ่นแรกๆที่ที่ได้มาแม่แม่เดียวกันนะครับก็ยังพอมีแบ่งได้อยู่
ครับ อืม
นะครับต้นต้นแข็งแรงครับราก รากทะลุกระถางทุกกระถางละ
อ๋อนี่นี่ดูเพื่อนๆ
อันนี้อันนี้แปลกหน่อยอันนี้มีพิเศษหน่อยมีหน่อติดมาด้วย
อ๋อนี่
ครับเนี่ย
มีรากทะลุกระถางเลย
เนี่ย รากรากทะลุหมดแล้วครับ คือถ้าไม้ไม้พึ่งชำมาผมจะไม่แบ่งหลายๆคนที่ทักมาผมก็ผมก็จะแนะนำว่าผมผมยังแบ่งแบ่งไม่ได้
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปแล้ว
อ๋อ
มันยุบมันเฉาครับ
ครับ
มันก็จะเสียเสียเรา เข้ามาเจอแบบนี้ก็จะหมดหมดกำลังใจ
ครับ อ๋อ หมดกำลังใจใช่เลยครับ
ครับอย่างอย่างที่เราเคยเจอมาสมัยแรกๆครับ
ครับ เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาให้ลูกยากจริงหรือเปล่า ให้ทายาทยากจริงหรือเปล่า ที่จริงแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมด้วย แต่ว่าก็
ใช่ครับ
ก็ให้ยากจริงๆ
จริงครับยากจริง
จริง
ยากจริง
แต่ว่ามาดูต้นนี้ครับเพื่อนๆนี่
แต่
ต้นเล็กๆนะครับ มีหน่อมาด้วยเลยนะครับ
ถ้าต้นข้างกันเทียบกับบอนกระดาษบอนกระดาษลูกเต็มโคนละ
นี่ อ๋อ ระยะในระยะเวลา ห้าหกเดือนใช่ไหม
อ่าใช่ใช่แต่ต้นเท่ากัน
ใช่ อ่า นี่มาดูนะครับ เลี้ยงมาเท่ากัน
อ่าครับไล่เรียกใกล้เคียงกันเนี่ยบอนบอนกระดาษอันนี้หน่อมันนะ
ต้นเท่ากัน ครับ ดู
ผมผมแยกไปหลายชุดแล้วอันนี้หน่อมันผมยังไม่ได้แยก
อืม
นะครับ
คือแยกได้หลายชุดแล้ว
ครับ แยกไปหลายชุดแล้วครับ
อืม นี่ไงครับความแตกต่างนะฮะ
อืม
บอนกระดาษนะครับ กับ บอนกระดาษด่างขาวเนาะ
ครับ
กับบอนกระดาษก้านทอง เป็นบอนกระดาษเหมือนกัน
ครับ
ตระกูล alocasia เหมือนกันแต่ว่าการให้ลูกเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
แตกต่างกัน
ต่างกันต่างกัน
ครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย พี่เจ๋งบอกว่าเนี่ยเลี้ยงมาพร้อมกันนะครับ ตัวนี้แยกไปได้เป็นสิบแล้วมั้ง
ครับผม
แต่ว่าต้นนี้ก็แยกเพิ่งจะแยกได้นิดหน่อยใช่ไหมพี่
ใช่ครับครับ
อ๋อ แต่ด้วยความที่เขาให้ลูกยากแล้วก็ไม่ค่อยทิ้งใบใช่ไหมพี่มันก็เลยทำให้ฟอร์มเขาค่อนข้างจะใหญ่
ครับ ใช่ครับ
ใครที่แบบอยากเลี้ยงเอาไปเลี้ยงประดับบ้านนะครับเอาไปเลี้ยงในกลุ่มของไม้เขียวในโซนไม้เขียว
ครับ
มันก็จะโดดเด่นขึ้นมาเลยใช่ไหม
เด่นเลยแหละครับ
แล้วตอนนี้ราคาไม่แพงด้วย
ไม่แพงครับตอนนี้ครับ
อืม ราคาอยู่หลักพันหรือว่าหลักร้อยพี่
ก็ถ้าหน่อครับ หน่อชำก็หลักร้อยครับ
อืม หลักร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนี่
ครับหลักร้อย
เออ ถ้าสนใจนะครับ ไม่ต้องทักมาที่บ่าวท็อปนะครับเพื่อนๆ อ่า ทักมาที่เพจสวนไม้มาบคล้านะครับหรือว่าที่เฟซหลักของพี่เจ๋งก็คือ
ครับ ครับ เจ๋งมากค้า
เจ๋งมาบคล้านะครับไม่ต้องทักผ่านบ่าวท็อปเนาะ
ครับจำง่าย
ให้มาคุยกับพี่เจ๋งเองนะครับ จะได้สอบถามวิธีการเลี้ยงไปด้วย
ๆครับ
นะครับ อ่า ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ นี่ ตัวนี้เลยบ่าวท็อปเห็นนะครับ ใบเป็นเชื้อรา
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นเพราะอะไรครับพี่
น้ำส่วนหนึ่งน้ำเยอะนะครับ
น้ำเยอะ
ครับ น้ำเยอะน้ำลงรากนะครับ
อืมตัวนี้มันป้องกันได้ไหมครับพี่
ป้องกันได้ครับ
อ่า แต่ว่าพี่ได้ป้องกัน
ก็เพิ่งจะฉีดไปนะครับเพิ่งจะฉีดไป
เพิ่งจะฉีดไป เห็นว่างานเยอะเนาะ ไม่ค่อย
ใช่ครับ
ไม่ค่อยมีเวลา
แทบแทบไม่ค่อยได้ดูแลเลย
อ๋อ นี่ไม้ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ แต่สวยมากนะครับเพื่อนๆ โอ้ นี่นะครับ อืม ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักมาหาพี่เจ๋งได้นะครับ เนี่ยมีจำนวนให้นะครับ